เข้าคิวรอได้เลยค่ะเพราะว่าหนุ่มหล่อหน้าคมเข้มสไตล์ไทยๆนะคุณกัน
อืม
นภัทรเขาก็ประกาศชัดเหมือนกันว่าผมก็โสดครับผม
เอ้าแต่เห็นเขาแบบว่าจะกลับไปคบกับแฟนเก่าไม่ใช่เหรอฐิสา
เอามาจากไหนตอนนี้เขาพูดเองเขาโสดพี่แจ๊ค
เขาไปออกรายการกันอยู
มันก็พ่อได้ลุ้นใช่ไหมรายการนั้นอะคือเจ้าตัวบอกงี้ว่าโสดจริงไม่จกตาค่ะไร้คนคุยไร้หวานใจที่สำคัญไร้แพลนคืนดีกับแฟนเก่าอย่างน้องฐิสาด้วย
เออ เอาเหรอ
เรื่องของเรื่องก็คือทั้งคู่เนี่ยไปเจอกันในรายการร้องเพลงใช่ไหมล่ะ
อ่า
ปรากฏว่าน้องฐิสาเนี่ยก็เป็นคนไปเซอร์ไพรส์คุณกันเขา
ค่ะ
งานนี้ก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยร่วมกันลุ้นรวมไปถึงตัวนักข่าวเองนักข่าวสาวดาวติ๊กต็อกอย่างพี่แจ๊คเนี่ยลุ้นใช่ไหมล่ะ
อ่าเราก็เชียร์อุ้ยเชียร์ตั้งแต่สมัยเขาประกวดเดอะสตาร์อืม
เชียร์อยากให้เขากลับมาคบกันรวมไปถึงหลายๆคนนะบอกว่าคู่นี้เคมียังเข้ากันอยู่กลับมาเนี่ยก็ไม่ติดนะทุกคนเชียร์กันเยอะเลยค่ะแต่ว่างานนี้เจ้าตัวยืนยันมาแล้วอย่างที่บอกไปตอนแรกไร้แพลนคืนดีแต่ว่าเราเป็นเพื่อนที่น่ารักต่อกันเนี่ยมันได้เสมอการกลับมาเจอกันในครั้งนี้ค่ะทำให้นึกถึงวันเวลาแล้วก็ความทรงจำเก่าๆแน่นอนล่ะเป็นแฟนกันมาตั้งกี่ปีอะพี่แจ๊ค
ค่ะ อืม โอ้โหตอนนั้นคือเขา
7 ปีได้ไหม
ใช่
ใช่ไหมล่ะโอ้นานนะเนี่ย
เออซุ่มซุ่มซุ่มตอนนั้นอ่ะ
ในอนาคตเขาบอกว่าถ้ามีงานแสดงติดต่อเข้ามาให้เล่นด้วยกันไม่ติดครับผมยินดีรับเลยครับ
อืม
คุยกันบ้างครับ แต่ว่ามันไม่ได้มากขนาดนั้นเล่นละครช่องไหมเขาบอกได้ฉันได้หมดอะไรเงี้ยฉันถ้าเกิดว่ามีงานมาฉันก็รับหมดแหละ แล้วเธอไม่เขินเขาหรอถ้าต้องเล่นด้วยกัน ไม่นะผมรู้สึกว่า มันน่าจะเป็นเคมีที่แบบ ที่ดีครับแล้วก็เป็นเพื่อนกันครับ แต่ว่าก็ไม่รู้อนาคตต่อเป็นเขาเป็นไง โสดครับโสดครับ
เขาโสด
เนี่ยดูหนุ่มกันก็ลุ้นให้เขามีแฟนชอบนักเลยไอ้เรื่องลุ้นๆเนี่ย
ลุ้นแฟนไม่ต้องแต่ลุ้นทองมีแน่
ค่ะ